อ่าสวัสดีนะครับ สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมทางช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับนะสวัสดีนะครับทุกๆท่านนะครับ นะ วันนี้นะครับได้นำเหรียญนะครับในหลวงนะครับรัชกาลที่เก้านะครับมาให้ชมกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อยากให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้ชมกันนะครับ ว่าเหรียญที่นำมาให้ชมกันนะครับ เป็นเหรียญแท้หรือเหรียญไม่แท้นะครับยังไงนะครับ รบกวนพี่ๆเพื่อนๆนะครับแนะนำกันเข้ามาได้นะครับให้ความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นะนำเหรียญ ในหลวงนะครับรัชกาลที่เก้ามาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ปีด้านหลังนะครับสองพันห้าร้อยหกนะครับสองห้าศูนย์หกนะครับนะ อยากทราบว่าเหรียญที่ นำมาให้ดูนะครับใช่เป็นเหรียญแท้หรือเหรียญไม่แท้นะครับนะใช่เหรียญแท้หรือเปล่านะครับ นะอยากให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะครับนะ แท้ไม่แท้ยังไงก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับนะบอกกันมาได้นะครับนะ เดี๋ยวมาดูด้านขอบนะครับนะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับทางช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับ และขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับที่ให้ความรู้นะครับให้คำแนะนำนะ ที่คอมเมนต์กันมานะครับขอบคุณนะครับ อันนี้ด้านขอบนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลัง แท้ไม่แท้ยังไง แนะนำกันเข้ามาได้นะครับนะคอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิปนะครับ ด้านหลังอนุสรณ์มหาราชนะครับนะ ดูด้านขอบอีกข้างนะครับ ขอบเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ แท้หรือเปล่านะครับนะแท้หรือไม่แท้ อยากให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมนะครับ ให้ความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ ยินดีรับฟังนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ อันนี้ไม่ใช่ห่วงที่มากับเหรียญนะครับนะ เป็นห่วงที่ ใส่เอาเองนะครับนะ เป็นห่วงสแตนเลสนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ด้านล่างนะครับ ขอบด้านล่าง แท้หรือว่าไม่แท้ยังไงรบกวนพี่ๆเพื่อนๆนะครับ คอมเมนต์ให้ความรู้เข้ามาได้นะครับ ด้านหลัง สองพันห้าร้อยหก นะครับนะ สองห้าศูนย์หก นะครับ หากถูกใจคลิปนะครับ ทุกๆคลิปนะครับนะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ เพื่อจะได้ติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับนะ จะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ต่อๆไปนะครับ จะได้นำพระมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับ กับช่องพระย่อยบ้านๆ Channel นะครับ จะแท้ไม่แท้ยังไงก็ แนะนำกันเข้ามานะครับนะ และขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ นะครับ มาให้ความคิดเห็นมาให้ความรู้ทางช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ มาดูด้านหน้าอีกทีนะครับ ว่าใช่เหรียญที่ นำมาลงให้ชมกันนะครับ แท้หรือเปล่านะครับ หรือว่าไม่แท้ยังไง ชมกันไปเรื่อยๆนะครับนะฮะ พูดไปบ้างหยุดพูดไปบ้างนะครับไม่ว่ากันนะครับ อยากให้พี่ๆเพื่อนๆได้ ดูเหรียญกันนะครับนะได้ชมกันนะครับ อย่างละเอียดนะครับได้ชมกัน ทั่วนะครับนะฮะ ของทุกๆมุมของเหรียญนะครับนะ เพราะทุกๆคลิปที่ทำลงไปนะครับนะอยากทราบว่าพระที่มีอยู่นะครับที่ได้ทำลงคลิปไปนะครับ เป็นพระแท้ หรือเปล่านะครับหรือว่าพระไม่แท้นะครับ แล้วก็เหรียญนี้ถ้าเกิดว่าเป็นพระแท้นะครับเล่นเช่าหากันอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับก็รบกวนพี่ๆเพื่อนๆนะครับ นะให้ความรู้กันมาได้บอกกันมาได้นะครับยินดีรับฟังนะครับทุกๆท่านนะครับ ถ้าเกิดว่าแท้เหรียญนี้เขา เล่นเช่าหากันอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดไม่แท้ก็บอกกันมาได้นะครับ จะได้รู้ว่าพระที่เรามีอยู่นะครับทำลงคลิปไปในแต่ละคลิปนะครับ มีองค์ไหนบ้างนะครับเป็นพระแท้ องค์ไหนบ้างนะครับที่เป็นพระไม่แท้ ขอยินดีรับฟังนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ หากเป็นพระแท้เล่นเช่าหากันอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ อีกครั้งนะครับนะฝากอีกครั้งนะครับหากถูกใจทุกๆคลิปที่ได้ทำลงไปนะครับ ฝากนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กดติดตามนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ ที่จะนำพระนะครับมาลงให้ชมกันอีกในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเหรียญในหลวงนะครับรัชกาลที่เก้า ก็ นำมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วเจอกันในคลิปใหม่ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมและให้คำติชมและทุกคนที่คอมเมนต์ให้ความรู้กันเข้ามานะครับขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ